สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับแอดมินเฟรมพี่เฟรมกันอีกแล้วนะคะเช่นเคยแบบนี้กับ Yamaha Valuecontent นั่นเองนะคะวันนี้เราจะพามารีวิวอะไรรีวิวอะไรนี่ไง Grand Filano Hybrid Connected ตัว Special Edition นั่นเองนะคะนี่มาพร้อมกับสีใหม่นะคะสีน้ำตาล Magma Black นั่นเองนี่สวยงามมากๆทุกคนสีสันสวยงามแบบนี้นะคะต้องเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะมีเพียงแค่ 5,000 คันทั่วประเทศเท่านั้นนะคะหมด 5,000 คันแล้วไม่มีอีกแล้วนะใครที่จะได้เป็นก็คือคนคนนั้นต้องพิเศษแล้วก็ edition จริงๆนะคะถึงจะได้เป็นเจ้าของครอบครองรถคันนี้นะคะถามว่าตัวนี้มันพิเศษกับ Grand Filano รุ่นอื่นๆอย่างไรนะคะนี่เลยตัวนี้เขาจะมีในส่วนของโช้ค Öhlins นะคะเป็นโช้ค Öhlins ที่เขาเรียกว่ามีเฉพาะพิเศษเฉพาะ Grand Filano เลยนะคะทำขึ้นมาเฉพาะเลยไม่สามารถสั่งซื้อที่ไหนได้นี่เห็นไหมพิเศษยังไงพิเศษแบบนี้แหละไม่สามารถสั่งซื้อได้ก็คือจะเป็นโช้คตัวนี้ที่ติดมากับรถเลยนะคะเราแถมมาให้ก็คือใส่โช้คตัวนี้เวลาขับขี่เนี่ย เขาก็จะได้ feeling ที่แบบสบายนุ่มขับแบบเหมือนขับบนปุยเมฆอะไรอย่างนี้ เชียงใหม่เหรอเชิดจะเป็นหลุมเป็นบ่อเหรอเชิด เชียงใหม่เป็นหลุมเป็นบ่อเก่งเหลือเกินนะคะแต่เราก็เชิดเพราะเรามีอะไร Grand Filano Hybrid ตัวนี้เพราะว่าแล้วก็ที่แถมกับโช้ค Öhlins ไปด้วยนะคะแล้วก็พร้อมกับเบาะ Edition นี่ต้องบอกเลยว่าเบาะของเขาเนี่ยสวยงามมากๆนะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าปักงานปักงานมือใดๆนะคะตาม เบาะนะคะคือสวยงามมากๆนะคะนี่แล้วก็จะมีตัวโลโก้นี่จะให้ดูโลโก้ตรงนี้นะคะเป็นโลโก้สีทองที่ตัดกับสีน้ำตาลของเราตัวสีรถเลยสวยมากๆแล้วจะมีคำว่า Special Edition ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อ ทั้งสองข้างล้อแม็กทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นสีทอง สีเดียวกับโลโก้เลย สวยงามมากๆทุกคนและตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปนะจ๊ะตัว Smart Key นั่นเองเขามีกุญแจรีโมทจ้า นี่ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะครบฟังก์ชันจริงๆการใช้งานหรือว่าสะดวกสบายในชีวิตการใช้งานชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้เนาะโอเคเรามารีวิวคร่าวๆนะคะกับสีพิเศษตัวนี้ตัวใหม่นี้นะใครที่สนใจหรืออยากได้ก็เข้ามาเลยติดต่อสอบถามได้ที่ Yamaha Charoenmotor เชียงใหม่นั่นเอง และก่อนจากกันวันนี้นะคะขอฝากไว้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เดี๋ยวขึ้นเลยนี่ โอเคและอย่าลืมนะคะเจริญมอเตอร์เชียงใหม่นะคะทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยและคลิปต่อไปอย่าลืมพบกับ Yamaha Value ของเราได้ใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปจ้าวันนี้สวัสดีค่ะ